ครับหลังจากไปรับปูนที่แขวงคำม่วนข้ามออกมาอยู่ฝั่งไทย ก็ได้รองานอยู่หน้าด่านนี่แหละครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาสัมภาษณ์รถสปปลาวครับ
Wow.
ว่าเพิ่นมีรายได้แบบใดจังใด บอกเลยว่ารายได้บ่ธรรมดาครับ รถมื้อนี้จักแรง
สี่ร้อยบ่นี่
สี่ร้อยแรงบ่แต่วู้นี่บ่ แม่นบ่
จังว่านี่แหล้ว
แม่นบ่ ป้าข่อยว่ามันแห้งแหมแต่วู้แหม
แห้งอยู่ได้ล่ะ แห้งอยู่นะ
แห้งมันบ่
ขึ้นเขาใส่เครื่องอยู่ประมาณ ห้าสิบต้นรวมทั้งรถห้าสิบ
ห้าสิบตันน่ะ
ห้าสิบตัวขึ้นสบายนะ
ขึ้นโอ้บ่ได้เปลี่ยนเกียร์เลยบ่
ขึ้นแกซองแกซามมาแล้ว
เออ เดี๋ยวเฮาสิมาสัมภาษณ์คนขับตัวจริงครับ แต่ว่าเพิ่นบ่อยากออกกล้อง ก็เลยสิบ่ให้เพิ่นออกกล้องซั่นดอกว่า เจ้เอามาแก้หยังแก้
แก้เครื่องไทยแก้ขนมแก้น้ำยา
แก้ขนมน่ะติ โอ้ขับสามคนบ่เนี่ย ขับสามคน
แสดงก็จะว่า
ขับขับนำกันสามคนเลยบ่
บ่คนละคันนะ
โอ้คนละคันบ่โอ้นั่นเพิ่นนั่นครับนั่น
คันผู้เสื้อแดงนั่นครับคันนี้
โอ
คอยอยู่พูด้รถคอยปะอยู่
ใส่เพิ่นให้จังไดเพิ่นจ้างจังได
เงินเดือนบ่
เงินเดือน
เงินเดือนเดือนหนึ่งหกล้านกีบ
หกล้าน
หกล้านกีบ
ปาดก็หลายแท้สี่สี่หกยี่สิบสี่ สองหมื่นกว่าบ่ตัวนี่
เออหกล้านกีบได้
หกล้านกีบ ก็สองหมื่นกว่าเงินไทยตัวเอาสี่สี่หกยี่สิบสี่ไหม ล้านหนึ่งต่อสี่พันแม่นบ่สามพัน
ล้านหนึ่งสามพัน
สามหกสิบแปดเออเกือบสองหมื่นสองหมื่นเนาะ โอ้ได้หลายกันตัวนี้
เงินเที่ยวต่างหากนะ
เงินเที่ยวต่างหาก
เงินเที่ยวนี่ก็ท่านความมาไทยในเที่ยวหนึ่งล้านห้าสิบพันอีก
เที่ยวหนึ่งล้านห้าสิบพัน หมายความว่าเกือบสี่พันเงินไทยตัวนี้เที่ยวหนึ่งอ่ะไปลงใส่นี่
ลงชายแดนเวียดเขายังนั่นเลยเขายังได้เสีย ล้านห้าสิบพันเขายังเสียค่าสะพานอีกเด้
โอ้ค่าค่าสะพานเขาเสียเอง
เออเขาเสียเองก็แสนสามสิบห้าเนาะ
แสนแสนเท่าไรก็
แล้ววันนี้จำตั้งซิดอีกแสนเศร้า
แสนเศร้า
ยังเหลืออยู่ประมาณ
ไปไปลงชายแดนเวียดแม่นบ่
ลงชายแดนเวียด
จากโลกจากนี่ไปคือสองร้อย
สองร้อยกว่าแล้ว
โอ้ มือหนึงเลยยักเที่ยวเลย
สามมื้อต่อเที่ยว
สามมือต่อเที่ยวเที่ยวหนึ่งสี่พันเงิน เงินไทย
เงินไทยสามพันสามพันกว่า
ปาด ตกเกือบสามหมื่นกว่าเป็นตัวไหนเงินไทย
เดือนเดือนหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณสิบเอ็ดสิบสองล้านกีบ
เดือนหนึ่งอ่ะสองล้าน
สิบสองล้านกีบ
สิบสองล้านกีบ โอ้บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดาเลย
เอ้ยยังคันหนึ่งอยู่หุ่นก็มี
นี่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 
ขึ้นใส่ โดโด
แดวู
ขึ้นโดโดป่ะ
แดวู สี่ร้อยกว่าแรง บ่ธรรมดา พวงมาลัยใส่ สุดยอดครับ ขออนุญาตรีวิวเพิ่นแล้วล่ะ โอ้นี่ อันนี้เป็นคนขับคนไทยนะนี่มาเปลี่ยนกันได้เลยเคยขับรถปูนอยู่นี่ แม่นบ่
แม่นครับ
เออ คนขับคนไทยมาเปลี่ยนกันอยู่นี่หน้าด้านนี่ สุดยอดครับคนคือขับได้พุ่นนี่ เยี่ยมมาก เป็นรถแก้เครื่องครับพวกขนมเสื้อผ้าอิหยังนี่ล่ะ เพิ่นมาเปลี่ยนกันอยู่หน้าด่านนี่ล่ะ ครับที่มองเห็นอยู่ไกลๆนั่นก็เป็นโกดัง ไว้สำหรับขนถ่ายสินค้าครับ เพิ่นให้คนไทยคนขับรถคนไทยเข้าไป ขนเอาสินค้าอยู่ฝั่งไทย แล้วก็มาสลับกันอยู่หม้องหน้าด่านนี่แหละครับ เพิ่นก็สิเอารถ ฝั่งสปปลาวข้ามไปทางเพิ่นพู้นล่ะ แล่นไปพู้นชายแดนเวียดนามพู้นล่ะครับประมาณจากหน้าด่านนครพนมไปก็ สองร้อยกว่าโลพู้นล่ะครับ เป็นอาชีพที่น่าสนใจในสปปลาวเลยครับอาชีพขับรถนี่ รายได้บอกเลยว่าบ่ธรรมดาครับแต่หันมาทางฝั่งไทยก็นอนรองานคือเก่าครับ สู้ต่อไปครับ คลิปนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ